มาเรื่องของมรดกโลกกันบ้างครับ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์มัคคุเทศก์หรือว่าไกด์อาสาจะช่วยต้อนรับ และแนะนำประวัติความเป็นมาของเมืองศรีเทพแก่นักท่องเที่ยวที่ไปเยือนอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพมรดกโลกครับ ประชาชนทั่วไปหรือว่าข้าราชการบำนาญนะครับ เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เยาวชนนักเรียนพนักงานเอกชน และผู้ประกอบอาชีพส่วนตัวกันกว่า 100 คน เข้ารับความรู้การพัฒนานักสื่อสารการท่องเที่ยว ทักษะเทคนิคของการเป็นมัคคุเทศก์ที่ดี และฝึกทดลองนำชมนะครับเขาคลังนอกอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยหน่วยงานภาคีเครือข่ายนะครับ ร่วมบูรณาการจัดอบรมขึ้นครับ
ตามโครงการฝึกอบรมมัคคุเทศก์อาสาเมืองศรีเทพมรดกโลก ซึ่งจะช่วยสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องประวัติศาสตร์อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ เขาคลังนอก เมืองศรีเทพมรดกโลก แก่มัคคุเทศก์อาสาในการต้อนรับนักท่องเที่ยว ไกด์อาสาที่ผ่านการอบรมแล้วจะลงพื้นที่แนะนำข้อมูล การท่องเที่ยวเมืองมรดกโลก ให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึงค่ะ